องดูตัวปลา ปลาใหญ่ใหญ่ ปลาอีตูคนว่าหรืออีกชื่อนึงชื่อหนึ่งเรียกอะไรปลาอีกำ
พ่อพ่อเราพ่อเราเอาน้ำปลา
หรือปลาอะไรไม่รู้ แต่ตัวใหญ่มากเลยจ้า
น้ำ น้ำน้ำปลาร้าตัวนั้นใส่กับพ่อ
โอ้
ลาบลาบ
หลับหลับ
อืมไปลาบกลับบ้านละ
ถึงเมื่อบ่เจ้า
หืมจะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
เอ้า ใครพามา
ผู้ใดมารับ
โมไซค์
เอ้า จริงเหรอ
ขี่โมไซค์มาเออได้เหรอขี่โม
มาใส่มาตาบ้านพุ่น
อ๋อ
แมน
แอนกับเมื่อบ่
หนูก็ทำขนมมาขายทุกเช้าแล้วพรุ่งนี้ก็ทำมาอีก
อ๋อ กลับไปนอนบ้าน แล้วเจ้าเนาะ เจ้ากลับนั่งบ่นี่
ไม่ค่ะไม่ไม่
อ๋อ
กลับลงกลับลงเลย
เจ้าก็แอนบ่อ๋อ
ไม่กลับผู้เดียวจ้ะ
จ้า เออ พระเจ้าอวยพรนะ
นอกจากนั้นก็เจ้าบ่กลับ
ขับรถดีๆจ้า
เพราะว่าคนบ่มีลูกมีผัว
โอ้เขามีลูกมีความกลับตัว
มีลูกมีผัวกลับ เพราะท่านลูกผัวเขาสิจมให้ไปเมื่อ ทีนี้ก็จะเตรียมที่จะต้ม